ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดของที่สั่งจาก Lazada นะครับ นี่ สั่งไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ นี่ถือว่าส่งไวอยู่ แต่จะมาดูข้างในครับ ของโมลิต้านะครับ ตัวก่อนใช้ดีครับ ก็เลยสั่งอีก แต่ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่รุ่นเดียวกัน แต่จะมาดูข้างในกันว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะครับ นี่ เหมือนจะมีรอยแกะนะครับ แต่สภาพกล่องก็ยับเหลือเกินนะครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ ถุงมือครับ ถุงมือเป็นผ้านะครับ นี่ แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟหนึ่งม้วนนะครับ นี่ น่าจะยาวอยู่หรอก เขาเขียนว่า 10 เมตร สายลบครับ สายลบ แล้วก็แป้งขัดนะครับ แป้งขัด นี่ครับ หน้ากาก มีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ หน้ากาก แล้วก็เป็นแผ่นกันแสงนะครับ กรองแสง นี่ครับ หน้าตาก็ถือว่าใหม่ครับ แต่จะการใช้งานนี้ จะดีเหมือนตัวเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ น่าจะใช้ได้นะครับ ตัวเก่า เล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ทนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ลองนะครับ เดี๋ยวทำรีวิวใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ